สวัสดีชาวไลน์ Cookie Run ทุกท่านครับผม วันนี้ก็จะมาทำสถิติใหม่ Cookie Run episode 4นะครับ episode เมืองแห่งเวทมนต์ณตอนนี้ผมไม่ได้พูดอยู่ในคลิปนะครับ ผม พูดออกมาเนี่ยนอกคลิปครับแยกคลิปออกมาแยกเสียงออกมาจากนอกคลิปนะครับ เพราะว่าผมพูดในคลิปไม่ได้ครับ เพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่มีสมาธิในการเล่นนะครับ พูดไปด้วยกดไปด้วยนี่มัน เสียสมาธิอาจทำให้ชนได้นะครับผม คลิปนี้ก็อาจจะไม่ค่อย perfect ก็เพราะว่า part แรก เอาง่ายดีกว่า ผมไปชน ผมไปชนด่านสุดท้ายทีเดียวเลยนะครับ โอเค ก็ perfect ครับผม200 ล้านแน่นอน ก็ ผมจะทำการ กอคลิปให้มันไวขึ้นเล็กน้อยนะครับ เพราะว่ามันจะได้มีการ ย่อเวลาด้วยนะครับ โอเคครับ ผมจะทำให้คลิปมัน speed แล้วนะ 1 2 3 เป็นยังไงกับคลิป 200 ล้านแรกของผมนะครับ ไม่แรกหรอก คลิปแรกนะมากกว่า ไม่ใช่ 200 ล้านแรก คลิปแรก นะครับ ที่ทำคะแนน 200 ล้านนะครับผม นำไปประยุกต์สมบัติอะไรได้นะครับผม ก็ ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้นะครับผม บายครับผม บ๊ายบาย